เอเลนวิลเลียมส์
ดู
Sanity ยี่สิบห้า Escape Hunt แล้วก็ motion sensor เอ้ย quest สบาย
เช็คห้องใต้ดินไปดูบันทึกของพ่อ
คืออะไรวะ
ไททันไททัน
อ๋อ เอเลน
มึงไม่ดูไททันเนี่ย
ดูไม่จบ
เหี้ยดูซะ masterpiece
เอเลน are you here? อ่า ไม่มีไพ่ ไม่มีกล่อง ไม่มีกระจก ไม่มีบอร์ด
กระดูกอยู่ใต้ดิน ไฟอยู่ใต้ดิน
โอเค
และรู้สึกว่าผีน่าจะอยู่ใต้ดิน Are you here? Are you close?
ห้องเกมเมอร์หลบได้
ผีอยู่ใต้ดิน ผีใต้ดิน
ตอบปะ
กูไม่เอา spirit box มา กูแค่พูดให้มันได้ยิน
อ๋อ โอเค มังกี้พอนะ
โอเค
เดี๋ยวอุณหภูมิลงคุบพวบเลย
ฝากเอาสมุดไปด้วย
โอเค เมื่อ กี้แม่งฮันตั้งสองสามทีเฮีย
Are you here?
crucifix ไม่ใช้เลย
Are you close? Are you close? Are you here? Are you close? Where are you? Are you close? Ellen, are you here? Ellen, are you here? Ellen, are you here? Can you give us a sign? Can we talk? Can you talk? Can you can you say something? Are you close? Where are you?
ไม่ใช่
E M F
นี่เว็บทำอะไรไม่รู้
ประตู
ดับไปแล้ว
ไม่มีก็ปิด
เมื่อกี้กูโยนฟิสไอ thermo ไว้ตรงนี้เนี่ยไหนละสองโอ้โห โยนไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงโยนมาห้องนี้เลยเหรอ โอ้โยนอะไรขนาดนั้นเพื่อน กลัวต้องฟีด
เออกูว่ามีแววว่าจะฟรีไม่เห็นออก
ฟีดฟีดฟีด
ฟีดเหรอคนเร็วเลย
เออเนี่ยมึงดูดิแตะศูนย์แล้ว ถ้าแตะศูนย์คือฟีดได้แล้ว
บางทีมันค้างไว้ที่ศูนย์นะแต่นี่ดูเหมือนมันต่ำกว่าศูนย์นิดนึง
เออ ถ้าถ้าไม่ฟีดอาจจะค้างก่อนศูนย์นิดนึง ดอท ผีเด็ก
โอ้ โอเค จี จี ทำ quest
ดูเลโอนี้ ง่ายอะไรเฮีย จับประตู สองดาวนะสาม
ไอ้สัตว์ โกงนะกูนะมึงยี่
เอาเกลือง่ายกว่าวะเกลือชัวร์ๆกว่า
เออเออไปเอาดิ เมื่อกี้มึงถ่ายรูปผีได้เปล่า
ถ่ายแล้ว สามดาว
ได้ Gentle
ก็มันเป็นดอทเดินใส่หน้ากูอ่ะก็ถ่ายดิ เอ๊ะ เฮ้ย motion sensor ด้วยใช่ป่ะใช่ สบาย
มี Sanity มี motion sensor escape ghost ฮะ
สบายแล้วแค่นี้ มังกี้พอก็มี
จะไปขอพรอะไรแปลกๆนะเฮียกู โดนโกง โดนโกง cover เฮีย
เฮ้ย เฮ้ยมึงมันย้ายห้องเปล่าวะ motion sensor มันดังเฉยๆเลยอะ อ๋อมันเดินกลับมาแล้วไอ้เหี้ย มันเดินออกห้องไปแวบหนึ่งแล้วมันเดินกลับมาละ motion sensor ผ่านละ น้ำก่อน
ในวันนี้มันง่ายวะ แต่ง
นั่นดิ speedrun ที่เหี้ยอะไรวันนี้ มันตัดไฟ รอซื้อมึงแน่
กูนึกว่ามึงขอพรอะไรแปลกๆไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มืด
กูยังไม่ได้ขอพรเลยเลย ไอ้เหี้ยลงมาห้องนี้ก็หลอนอยู่นะเมื่อกี้โมดไอ้ดอทแม่งส่องไอ้ ส่องไอ้หุ่นเนี่ย
เอาไอ้รูปนี่ฮะ
เออ
แต่มึงไม่ใช่จีนแล้วมึงตัดไฟ
โยนอะไรวะ โยนอะไรวะเพื่อน โยนอะไรมึงเตะขากล้องกูเหรอ ไอ้เหี้ยมึงเตะขากล้องกูเหรอ อย่าล่อซื้อกูไม่ถ่ายหรอก
เออใช่
ไม่ต้องมาล่อกู กูไม่ถ่ายมึงหรอก
กูถ่ายเอง
นี่ กูวางเกลือไว้แล้วหกอัน
ไอ้เหี้ยหนึ่งดาวไอ้สัส
กูถึงบอกว่าอย่าทำ
ไอ้เหี้ย
กูถึงบอกว่าอย่าทำ ไงล่ะ วางเกลือไว้หกอันแล้วไอ้เหี้ย เสียเลย ไอ้ขาตั้งกล้องเนี่ยมันโกงตัง ถ้ากูขอพรมันจะเหี้ยแค่ไหนวะ I wish the ghost was trapped.
จะฆ่า กูเหรอ คำนี้อีกแล้วเหรอ เปิดให้ฉันเข้าไป
เออแต่ Ghost Trap มันไม่ใช่ Curse Hunt นะ ถ้ากูจำไม่ผิด
อ๋อเหรอ
อืม เฮ้ยแต่กล่องเพลงก็ไม่ใช่วะ
เมื่อกี้พอแม่งชูสองนิ้วไอ้เหี้ย peace
Peace ลองทำให้มันเหลือนิ้วกลาง
เออไว้ประจานพอดีเลย
หกสิบวิหรือยัง โอเค มาแล้ว ทำไมมันเดินเร็ววะ ทำไมมันเดินเร็วอะ
มันรู้สึกมันเร็วปกติ
นั่นดิ
มันเห็นใครสักคนหนึ่งปะ
ไม่รู้ว่ะ แท็บธรรมดานี่
แถบมันเคิร์ดอะมาละ
ขวา มาแล้ว
โอ้ยเฮียไปละ
ใช่ไม่ใช่โอนิ หรือเป็นโอนิ
หรอรู้สึกมันเหมือนโอนี้นะ
กระพริบแบบโอนิเหรอ
เออเห็นมันบ่อยอยู่
โอเค
ประเด็นคือแม่งคานมาไง
เออคือ
กูเลยไม่รู้
คือกูมองไม่ค่อยเห็นมันไง
โคตรเบื่อเลยผีคาน
เนี่ยได้ตั้งหกรูปไปเฮียไปถ่ายขากล้องทำไม มันหน้ามันหน้า
เนี่ยคือมันคือมันแน่นอนเราแบบ มันแน่แน่อะเป๊ะ
มันโกงตังค์มึงไง
ไอสัตว์ เฮ้ยลูกหมา
แต่มันไม่ ghost event เลยนะมึง
มาดูลูกหมานี่
มึงว่าจะเป็นโอนี้เหรอ
เทอีกที
คือถ้าโอนี้มันต้องออกออกอีเวนต์บ่อยๆป่ะ อุ้ย
เฮ้ยมึงจะขึ้นมายืนบนชั้นเปล่า
ทำได้ทำไม่ได้แล้วอ๋อชั้นเนี่ยเหรอ
เนี่ยดูดิลองดูลองดู
อ่ะลอง
เอาไม่ได้เหรอได้ปะ
ไม่ได้
เฮียไม่ได้
มึงลองดิมึงลองดิ
ไอ้เฮียได้กูอยู่บนชั้น
แล้วลองดู ลองดูไปโดนนี้
มึง wish for life กูด้วยนะกูตายมึง wish for life กูด้วยนะกูตาย
ได้มึงอย่ากดเดินเด ต้องโยนทำไมอ่ะ
มรดก
วางไว้นั่นแหละ
กูไม่ต้องใช้ไงเดี๋ยวกูตาย
ไว้ติดตัวแหละ ตายก็ตายไปดิ sanity ต้องยี่สิบห้าด้วยใช่ไหมเนี่ย กูหลบ นั่งอยู่ในส้วมก็ได้อะ มายัง
ไอ้ขี้โกง
เหี้ย
มันนับเป็นคอลลูชันไว้
ไม่รู้ก็น่าเป็นคอลลูชันป่ะเพราะกูเดินขึ้นกูเดินติดแต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแบบ
กดถอยหลัง
ระยะผีจับมึงอะ ได้แค่ไหน รูปแมวรูปนี้น่ารัก
เออ
แมวส้มเนี่ยแมวส้ม แต่เดี๋ยวไฟตัด <laughs> เดี๋ยวไฟเกิน มาแล้วปะ ยังอีกโห
ยังมียี่สิบห้าเลยเฮียมึงปิดไฟกูเนี่ยใช้ไฟเนี่ย
เอ๊ะ มาแล้ว
เอ้ากางเขนไหม
เออเนี่ยชัวร์
กางเขนไหม เฮียงเป็น demon ปะเนี่ย
กางเขนอีกอันอยู่ไหนอะมีอันเดียวป่ะในห้องอะ
อีเวนต์อีเวนต์
ตัดไม้ ดูมันรอซื้อกูละไอ้เหี้ยเดินลงไปกางเขนแตกละหันเลย มึงต้องเป็น demon แน่ๆไม่ก็ Twin น่ะ
นี่ดีเหี้ย
คือคือ
เอาฟองหนึ่งเว้ย
คือถ้าแม่งทำได้คือ Twin น่ะ เฮ้ยกางเขนอีกอันอยู่ในรถใช่ปะไม่เอาไม่ได้เอาเข้ามาใช่ปะ
ใช่ใช่เรามีอันเดียว
มาละ
มาแล้ว
ดูสิ
เอเลน เอเลน
เอเลน
เอเลน มึงมากูพร้อมแล้ว
I'm ready เอเลน เอเลนไอ้สัตว์
อ๋อ โอเคสรุปว่าแตก <laughs> เหี้ยได้วะ แล้วพอลอยู่ไหนอะ อ๋อ I wish for life ฮะ
ไอ้เหี้ยสรุปมันข้างบนแม่งไม่รอดว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
กูก็อุตส่าห์ โอ้นี่แหละ แล้วเราก็รู้ว่าไม่รอด
โอเค เออ
<laughs> เล่น
เหี้ยเลย
แล้วมันถึงได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยมันคานมาเล่นได้ไง
มัน
ฮะ
โอนี้ตัดเรียบร้อย คุยเหี้ยยูเลขี้โกง
ก็มึงบอกกับพริบ เหมือนโอดี